มาบอกดวงชาววันอาทิตย์ค่ะ สัปดาห์ที่สามของเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือว่า สองพันยี่สิบสาม ชาววันอาทิตย์จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ตลอดเจ็ดวันนี้ ตามหน้าไพ่นะคะ พลังงานด้านดี ทุกวันเลยค่ะในเจ็ดวันนี้ ยินดีด้วยกับชาววันอาทิตย์ เริ่มต้นที่เก้าเหรียญ ราชินีพระจันทร์ แล้วก็เดอะซันค่ะ พลังงานที่ ให้ผล ด้านการเงิน รายได้ โชคลาภ ชื่อเสียง ความสำเร็จ เริ่มต้นสัปดาห์เลยค่ะ กลางสัปดาห์ก็ราชินีถ้วยแล้วก็สองเหรียญ การเงินของคุณยังมั่นคง มีรับมาจ่ายไปแต่ก็ยังมั่นคงอยู่ ถึงปลายสัปดาห์ก็ยังมีสามเหรียญ แล้วก็ตาชั่งแห่งความยุติธรรม คุณจะมีโชคลาภด้านการเงิน มีความสำเร็จ มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับ คุณอาจจะได้ไปแก้ไขปัญหาให้คนอื่น หรือว่ามีคนอื่นมาขอคำปรึกษา เพราะว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ มีความ น่าเชื่อถือหรือเป็นที่ไว้วางใจ ของผู้อื่น คุณเป็นคนที่ใช้ความยุติธรรมเป็นหลักไม่มีลำเอียง ไม่ว่ากับใครนะคะ อาชาวันอาทิตย์ตลอดเจ็ดวันนี้ มีแต่สิ่งดีๆจริงๆค่ะ รับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ แม่หมอก็ขอเป็นหนึ่งกำลังใจ ก็อย่าลืมให้กำลังใจแม่หมอด้วยการกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพิ่มสำหรับ ผู้เข้ามาใหม่ ถ้าถูกใจคลิปแม่หมอนะคะ ขอขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ